สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดของวันที่ 1 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ สายด่วน ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ลงแนวทางช้าวันนี้ขออภัยด้วยจริงนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ ท่านใดที่มีเสี่ยง ที่นะคะ เสี่ยงโชคก็จะทันอยู่เนาะพี่ๆเนาะ เพราะว่าบางที่ก็ปิดรับบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ หรือว่าบ่าย 3 โมงตรงนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้รัฐบาลไทยนะคะ ขอให้ปังๆนะคะพี่ เด่นที่ 9 แล้วก็ 7 แล้วก็ 6 นะคะพี่ๆ ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะ สำหรับชุดสรุปนะคะ วันนี้น้องแอดให้เด่นที่ 6 นะคะพี่ๆ 6 ก็จะมี 67 97 นะคะ แล้วก็ 71 71 นะคะ แล้วก็ 86 นะคะพี่ๆ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ กันในวันนี้กันไปที่ 9 91 นะคะ 91 แล้วก็ 1 14 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเราในวันนี้ก็ตามนี้นะคะ 3 ตัวนะคะ วันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 9 6 7 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะ ก็ 6 กับ 9 นะคะพี่ๆ ก็ตัวเดียวกันเนาะ ท่านใดที่จะกลับหัวหรือว่ายังไงก็นำไปพิจารณาได้นะคะ วันนี้ขอให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ มาเด้งๆปังๆ มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ พี่ๆ ขอให้ 2 ตัว 3 ตัวมานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะปังๆรวยๆนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ น้องแอดก็ขอให้โชคดีนะคะ รับทรัพย์กันทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้ก็ย้ำเช่นเคยนะคะ ว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ น้องแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาในตัวไหนเนาะ ก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ วันนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ